สวัสดีค่ะหนุมานจานเด็ดอันกับพี่แอนมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปกินอะไรกันดีคะ
ค่ะ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ถนนไผ่ศรีตลาดเช้าของเมืองตะพานหิน ซึ่งตรงนี้ก็มีร้านขนมร้านหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะพาไปกินขนมและเบเกอรี่กันจ้า
ตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะ ไปกันเลยไหมคะ
ไปจ้า ถึงแล้วจ้าน้องอัน เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกขนมด้านในกัน
ตามมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อต๋องครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็แพ็คเยมโลครับ
ไทเกมโลนะคะ
แพ็คเยมโลครับครับ
และทางด้านนู้นนะคะ คือพี่ตีค่ะ ตอนนี้พี่ตีกำลังยุ่งอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่นีค่ะ
ค่ะพี่นีนะคะ มีชื่อร้านไหมคะ
ชื่อร้านไม่มีค่ะ แต่คนเขาเรียกกันว่าร้านตรีเบเกอรี่ค่ะ
ค่ะ แล้วที่ร้านขายขนมอะไรบ้างคะ
อ๋อขนมปัง แล้วก็มีโดนัท มีขนมปัง มีเยมโลเค้กโล
อย่างที่อยู่ตรงหน้านี่คืออะไรคะ
อ๋ออันนี้จะเป็นขนมปังไส้ครีมหอยค่ะ เป็นขนมปังหอย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นโดนัทไส้หมูหยอง แล้วก็จะเป็นโดนัทช็อกโกแลตหน้าช็อกโกแลตนะ
และอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นเค้กโล
เค้กโรลนี่มีไส้อะไรบ้างคะ
มีไส้ครีมกับไส้แยม แล้วก็มีกาแฟรสกาแฟรสวานิลารสใบเตย
ค่ะ แล้วอันนี้มีช็อกโกแลตอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
อ๋อมีสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตค่ะ
มีสองหน้านะคะ
จะมีสองหน้าค่ะ ขนมปังก็จะมีไส้สับปะรด อันนี้ไส้สับปะรดค่ะเนี่ย แล้วอันนี้จะเป็นไส้หมูหยองค่ะ
แล้วที่อยู่ตรงนั้นคืออะไรคะ
แล้วก็จะเป็นอันนั้นจะเป็นขนมกล้วยหอมจ้ะ นี่นะจะเป็นขนมเค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
อันนี้ก็จะเป็นโดนัทไส้ฮอทดอก
แล้วตรงนู้นนะคะ
อันนี้จะเป็นโดนัทน้ำตาลชุบน้ำตาลไม่มีไส้ อันนี้นะ จ้ะ
แล้วที่อยู่ตรงถังนั่นคืออะไรคะ
แล้วก็จะ อ๋ออันนี้จะเป็นคุกกี้ค่ะคุกกี้ถัง คุกกี้ถังคุกกี้กระปุก
แล้วที่อยู่ในตู้นั่นคืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นเค้กไข่
เค้กไข่ไม่มีไส้นะคะ
จ้ะไม่มีไส้ค่ะ
ไม่มีไส้
ในตู้จะเป็นเค้กไข่
ขนมนี่ขายยังไงบ้างคะ
อ๋อขนมที่ร้านขายชิ้นละ15 บาททุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะแล้วอย่างตรงนี้อะคะ
ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้คุกกี้นี้กระปุกนี้60 บาท
แล้วอย่างเป็นถังนี่ราคาเท่าไหร่คะ
เป็นถังนี้140ค่ะ
เป็นถัง140นะคะ
ค่ะ
ที่ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ที่ร้านนี้จะเปิดขายส่งให้แม่ค้า เปิดประมาณตี 3ค่ะ
ตี 3ของทุกวันเลยนะคะ มีวันหยุดไหมคะ
ค่ะ วันหยุดตอนนี้เริ่มหยุดวันเสาร์ค่ะวันเสาร์
วันเสาร์วันเดียวนะคะ
จ้ะ
แล้วที่ร้านมีจัดทำเบรกไหมคะ
ทำค่ะแต่ต้องมาสั่งล่วงหน้านะคะ
ถ้าจะสั่งขนมแล้วก็สั่งเบรกอะค่ะ สั่งทางไหนได้บ้างคะ
ทางเบอร์โทรค่ะ
ทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาชิมขนมกันค่ะ อันนี้เป็นขนมปังหวานเพิ่งออกจากเตาเลยค่ะ มาดูเนื้อกันค่ะ นี่ ก้อนใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นขนมปังหวานไม่มีไส้หวานนิดๆแม่ค้าเขาบอกมาค่ะ เหนียวนุ่มฟูเลยค่ะนี่ดู ชิมเลยนะคะ หวานนิดๆอร่อยค่ะ และแม่ค้าก็ฝากบอกมาค่ะขนมปังที่นี่ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารกันราอยู่ได้ถึง4วันเลยนะคะ
Okay.
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาขนมปังรสชาติดีราคาไม่แพงขอเชิญที่นี่ร้านตรีเบเกอรี่ค่ะ
และหากท่านใดที่มีร้านค้าอยากให้เราไปถ่ายแบบนี้ ทางเทศบาลเมืองตะพานหินโปรโมทฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Record 3 2 1
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา
อาจารย์บีใช่นะคะ
3 2 1
สวัสดีค่ะหนุมานจานเด็ดกับอันมาแล้วค่ะ